สวัสดีครับพามาดูเตารีดนะครับผมวันนี้นะครับผมเป็นเตารีดไอน้ำนะครับเตารีดหม้อต้มนะครับ ของยี่ห้อ Go Eagle นะครับผม Go Eagle รุ่น DL6A นะครับผม ลูกค้าแจ้งมาว่า ควันขึ้นนะครับ ต้มน้ำอยู่นะครับแล้วก็ควันขึ้นนะครับควันออกตามรูนี้นะครับแล้วก็ตามช่องต่างๆนะครับควันขึ้นนะครับทีนี้ผมจะพาไปดูนะครับว่า ควันขึ้นเนี่ยเกิดจากอะไรนะครับ ควันขึ้นนะครับตัวเครื่องนะครับเกิดจากอะไรนะครับน้ำรั่วน้ำซึม หรือว่าฝารั่วนะครับเราไปดูฝาก่อนนะครับเขาบอกว่าควันขึ้นจุดๆนั้นนะผมไม่รู้ว่าจุดไหน แต่ผมก็ยังไม่กล้าเสียบปลั๊กเพราะว่าผมมาดูหัวปลั๊กแล้ว เป็นหัวปลั๊กที่ไม่น่าเสียบไฟครับผม เป็นหัวปลั๊กยังไงครับหัวปลั๊กที่ไม่น่าเสียบไฟมาดูนะครับหัวปลั๊ก นี่นะครับ เห็นไหมครับหัวปลั๊กไฟนะครับผม หัวปลั๊กไฟที่ไม่น่าเสียบไฟนะครับไม่น่าใช้นะครับ จะประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับ รอยไหม้นะครับรอยไหม้ดำปีเลยนะครับ ผมก็ไม่กล้าเสียบนะครับถ้าเสียบแล้วว่ามันจะเป็นอะไรนะครับ หรือว่า ข้างในเครื่องอาจจะมีปัญหาหรือเปล่านะครับ ผมก็เลยยังไม่เสียบปลั๊กยังไม่ลองนะครับก็เลยมาถ่ายวิดีโอให้ดูก่อนนะครับว่า เกิดจากอะไรกันแน่นะครับพอมาเห็นหัวปลั๊กแบบนี้แล้วก็หยุดก่อนนะครับผมทีนี้ไปดูนะครับผมอันดับแรกนะครับไปเช็คที่ฝาวาล์วนะครับฝาใส่น้ำนะครับ เติมน้ำ อยู่จุดนี้นะครับแล้วก็หมุนออกมาดูนะครับ หมุนฝาออกมาดูก่อน หมุนฝาออกมาดูซีลนะครับ ซีลก็สมบูรณ์ดีปกตินะครับเห็นไหมครับซีลแดงๆตรงนี้นะครับไม่มีรอยบวมรอยอืดนะครับ หรือรอยขาดแตกอะไรยังไงเลยนะครับปกตินะครับผมปิดฝาคืนนะครับผม แล้วก็หมุนคืนนะครับ ปิดฝาคืนนะครับทีนี้ ดูแล้วไม่มีอะไรทีนี้เรามาเช็คที่ตัวเครื่องนะครับ ดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับเห็นเขาบอกว่าควันขึ้นนะครับ เช็คที่ตัวเครื่องนะครับเช็คที่ตัวเครื่องเราก็จะมาถอดนะครับมันก็จะมีน็อตอยู่ด้านข้างนะครับ เห็นไหมครับมีน็อต1 2นะครับ แล้วก็3นะครับ4ตัวนะครับเรามาถอดน็อตออกก่อนนะครับ เป็นน็อตไขควงแฉกนะครับ ของผมนี่รับซ่อม จักรทั้งเตารีดนะครับ ถ้าใครมีปัญหาเรื่องจักรเรื่องเตารีดนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้แบบนี้เลยนะครับ หรือไม่งั้นก็จะถ่ายวิดีโอมาทางไลน์ส่งมาให้ดูทางไลน์ก่อนก็ได้นะครับว่า จักรของเราหรือเตารีดของเรามีอาการประมาณนี้พอจะซ่อมได้ไหมนะครับ ก็ส่งมาให้กันดูก่อนได้นะครับผม นี่นะครับ โอ้โห ข้างในเครื่อง ดูครับข้างในเครื่องครับ ในเครื่องประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ ถึงว่าปลั๊กไฟหัวปลั๊กเสียบละลายนะครับผม จะไปต่อหรือจะพอแค่นี้นะครับ ดูนะครับ โอ้โห ผุขนาดนี้เลยนะครับ น่าจะไม่คุ้มครับผม ซ่อมไม่คุ้มแน่นอนผุขนาดนี้ ถ้าเกิดซ่อมไปใช้ได้ไม่นานก็จะมาว่ากันอีกนะครับผม ดีนะไฟไม่ดูดไฟไม่รั่ว เนี่ยครับหม้อผุนะครับ โอ้โห หม้อสมัยนี้นะครับ ก็ไม่ค่อยทนเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับ บอกก่อนนะครับ ถ้าไม่ใช่ของ ที่มียี่ห้อจริงๆนะครับ เขาจะเป็นใช้หม้อขี้ตะกั่วแบบนี้ครับ เป็นหม้อไม่ค่อยทนนะครับ พอไม่นานไปมันก็ผุนะครับ แบบนี้นะครับ โอ้อย่างนี้ไม่ไหวครับผม ขอถอนตัวดีกว่าครับ ไม่ซ่อมดีกว่าครับ แบบนี้ ซ่อมไปมีปัญหาแน่นอนครับ ซ่อมไม่ได้ครับ ถ้าอาการนี้นะครับ ถ้าหม้อผุแบบนี้นะครับ ซ่อมไม่ได้เปลี่ยนหม้อทิ้งอย่างเดียวเลยนะครับผม เปลี่ยนหม้อใหม่อย่างเดียวเลยนะครับผม เราจะไม่ฝืนซ่อมดีกว่า ให้เขาเอากลับไป ดูต่อที่บ้านนะครับ ว่า เขาจะยังไงต่อนะครับผม โอเคนะครับ ถ้าน้ำรั่วน้ำซึมโอ้เนี่ยครับ ชื้นนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ ชื้นนะครับข้างในเนี่ย เนี่ยครับ ชื้น แบบนี้ใช้ไม่ได้นะครับ ทิ้งทั้งหม้อเลยนะครับ ทิ้งทั้งเตาเลยนะครับ บางที ถ้าเราเปลี่ยนหม้อบางทีก็ไม่คุ้มนะครับ เตารีดนี่ไม่กี่พันเองนะครับ ถ้าซ่อมมันก็จะไม่คุ้มนะครับ แล้วก็ ซื้อใหม่เลยดีกว่านะครับ คุ้มกว่า เพิ่มอีกนิดเดียวก็ได้ใหม่ไปแล้วครับ ถ้ามาเปลี่ยนหม้อไม่คุ้มแน่นอนครับผม โอเค ฝากติดตามช่องด้วยนะครับผมกับช่างเก่งสอนซ่อมจักรนะครับ หรือว่าจะโทรสอบถามนะครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับ เบอร์นี้เลยนะครับ 0973396478 นะครับ หรือว่าจะแอดไลน์ก็เบอร์โทรได้เลยนะครับผม รับซ่อมเตารีดนะครับ รับซ่อมจักรเย็บผ้าทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับผม อ้าวนะครับผมคลิปนี้ก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผมจะส่งคืนให้ลูกค้าเขาแล้วนะครับไม่เอามาซ่อมแล้วนะครับผมถ้าซ่อม จะไม่คุ้มแน่นอนนะครับเตาผุขนาดนี้นะครับผมโอเคฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับที่จะมาลงให้ทุกท่านได้ดูกันต่อไปนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ